สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีฮะ แม่ เพลงแรกกลัวพลาดเหลือเกินเพิ่งตื่น ไม่ได้คนเยอะเดี๋ยวอายเขา นะฮะ ไม่อาย แม่ไม่อายสิหนูคนร้องหนูก็อายอะสิ ครับผมมากันแต่กี่โมงครับเนี่ย บ่ายสามบ่ายสองเนาะโอเค บางคนมาเช้าไม่รู้มาทำไมแต่เช้า เก้าอี้เขายังไม่จัดเลยตอนเช้า ฮะกลัวไม่ได้ที่ไม่เป็นไรเราเน้นปูเสื่ออยู่แล้ว อ๋อมาอ๋อมาอะไรได้เลยฮะเดี๋ยวเปิดได้เลยก็ได้ครับคุณพี่ คุณแม่มาเลยมาใกล้ๆหนูเลยขอบคุณครับขึ้นมาเลยขึ้นมา ขึ้นมานี่ อ่ะประมาณนั้นปวดเข่าไหม ถ้าไม่ปวดขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้ เพิ่งจะเจ็ดสิบเองอ๋อ ยังวัยรุ่นอยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะมาเดี๋ยวขยับจังหวะกันสักหน่อยฮะกับรวยๆปังๆครับ รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พัน โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวันขอบคุณครับแม่ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮงขอบคุณครับ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินในน้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเกรงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอามาเพิ่มมาเลยฮะ เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดนขอบคุณครับผิวผ่องยองใย ให้สดใสนะแม่เอลแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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 ขอบคุณครับ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันเจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำไม่ซ้ำไม่สิ้นที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปหน่อยอ่ะ รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยที่สิ่งใดสมหวังดังใจปอง ครับ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันเจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับ